ปึ๊บ577เลยจ้าดอกนี้มา220 บาท สวย90 บาทนะคะทุกคนโอ้โห
<coughs> อ่ะก็กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันนะคะที่หน้าเกม Thai River Wonder นั่นเองนะคะทุกคนนะหรือมหัศจรรย์แม่น้ำไทยนะคะเพื่อนๆนะก่อนที่เราเนี่ยนะคะจะไปเริ่มเล่นนะคะทุกคนก็ฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องเราด้วยนะคะนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะคะทุกคนนะเว็บที่เราเล่นอยู่ตอนนี้นะคะทุกคนก็มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยนะคะก็คือโปรโมชั่น 100% นั่นเองนะคะเพื่อนๆนะฝาก100 บาทรับ100ฝาก200รับ200ฝาก300รับ300ฝาก400รับ400ฝาก500รับ500 บาทกันเข้าไปเลยนะคะเพื่อนๆนะ โอเคมางั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาเข้าเกมกันเลยดีกว่านะทุกคนเดี๋ยวเรามาเข้าเกมกันเลยดีกว่า <coughs> ทุนที่เราเอามาวันนี้นะคะทุกคนอยู่ที่100 บาทนะคะอยู่ที่100 บาทนะคะเพื่อนๆนะก่อนที่เราเนี่ยจะแบบมาเริ่มปั่นกันนะทุกคนนะก็บอกก่อนเลยนะคะว่า ช่วงเวลาที่เราเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ใกล้ๆจะเช้าแล้วก็เอาง่ายๆก็คือเช้ามืดอะมาดูกันว่าเวลานี้นะมันจะแบบว่า ปังปุริเย่หรือเปล่านะคะทุกคนนะไปเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อนๆนะ ขอเปิดมาที่ทุน เอ้ยไม่ใช่ทุนอ๋อองแล้วทุกคนตอนนี้ขอเริ่มจาก bet ที่ bet 10 บาทนะคะทุกคนขอเริ่มจาก bet 10 บาทแล้วกันมา เอ้ยมะนาวมา36 บาทอุ้ยสวย20 บาท มาอีก24นะคะเพื่อน สวยดอกนี้730 บาทนะคะทุกคน อุ้ยมา scatter อีกตัวเดียว scatter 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 ทุกคนอุ้ยยังไม่มายังไม่มา ยังไม่มา ยังไม่มานะคะทุกคนนะยังไม่มานะเอ้ยเอ้ยมีอีกตัวหรือเปล่าจ้ามีอีกตัวหรือเปล่ามีอีกตัวหรือเปล่า โอ้โหมาเรื่อยๆเลยอะตอนนี้ยังเข้ามาเรื่อยๆอะ อ่ะมาโอเคนะคะ scatter มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะ836 บาทนะคะทุกคนนะ836 บาทนะคะนอกฟรีนะก็ได้ free spin มา12 ครั้งด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะ ไป รอบแรกผ่านไปนะคะทุกคน รอบ2ผ่านไป เข้ามา1 บาทนะคะเพื่อน1 บาทมาอีก1 บาทวายมาสวยดอกนี้18 บาทไป เข้ามา286 บาท โอ้โห เงินรางวัลก้อนโตเข้ามา306 บาทนะคะเพื่อน เหนื่อยอะ <laughs> ลุ้นจนเหนื่อยอะ มะนาวมา90 บาทเลยดอกนี้โอ้โหเข้ามา95 บาทนะคะเพื่อนๆนะ ปึ๊บ ยังเงียบอยู่ มา12 บาทนะคะทุกคน สวยสวย27 บาทคูณไป มา60 บาทนะคะทุกคนนะอุ้ย ปึ๊บ33 บาทวายมา2ตัวทุกคนยังไง210 บาทนะคะเพื่อน มา273 บาทเข้ามาอีก504 บาทนะคะเพื่อนนะโอ้โหรางวัลก้อนโตเข้ามา1,020 บาทนะคะทุกคน1,020 บาท 1,524 บาทนะคะจบไปรางวัลรวมนะคะเพื่อนๆนะ งั้นขออนุญาตปรับ bet ขึ้นเลยตอนนี้ก็คือได้กำไรมาแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเราขอปรับเป็น bet 50 บาทแล้วกันมาเพื่อนๆ เข้ามา20โอ้โหทุกคนมันเงียบ เงียบเฮ้ย scatter ต้องมาแล้วนะจังหวะนี้มาหรือเปล่า มาหรือเปล่าโอ้โหสวยๆเข้า free game bet 50 บาทนะคะทุกคนเข้า free game bet 50นะเพื่อนนะ เอาดิเอาดิ อุ้ยผ่านไป2รอบเงียบกริบ มาวาย1ตัวนะคะเพื่อนสวย300ดอกนี้ เข้ามาอีก15 บาทนะคะทุกคน มา1อะไรอะ112 1อะไรอะไรอะ อุ้ยทุกคนเพิ่งจะได้มา477มา15 บาท ปึ๊บ577เลยจ้าดอกนี้มา220 บาท สวย90 บาทนะคะทุกคนโอ้โห เข้ามา887 บาทนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะเงินรางวัลรวมก็ 1,380 บาทนะคะทุกคน 1,380 บาทนะคะทุกคนนะ งั้นเดี๋ยวเรานะคะจะเลิกเล่นแค่นี้เลยแล้วกันเพราะว่ากำไรมันมา 3,000 กว่าบาทแล้วนะคะเพื่อนนะถ้าเพื่อนเนี่ยชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย